เบลล่าเผยความในใจถึงผู้ชายที่รักมาก แม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว สำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีเป็นอีกหนึ่งนางเอกขวัญใจคนไทยเลยค่ะ เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าเบลล่านั้นเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างมาก มีผลงานออกมาให้ติดตามกันตลอด อีกทั้งอย่างน่ารักและเป็นกันเองมากๆกับแฟนคลับ ไม่ว่าเบลล่าจะไปออกงานที่ไหน ก็มักจะมีแฟนคลับตามไปส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม ป้ายไฟเพียบเลยค่ะ และถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าทุกวันนี้เบลล่านั้นอยู่กับคุณแม่ปราณีแคมเปญสองคน เพราะว่าคุณพ่อได้จากไปหลายปีแล้ว ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่ออาโนแคมเปญผู้ชายที่เบลล่านั้นรักมากที่สุด โดยเบลล่าได้ออกมาพรั่งพรูความในใจของตัวเองที่ยังคงรักและคิดถึงคุณพ่อเสมอ แม้ว่าท่านจะจากไปไกลแสนไกล โดยเบลล่าระบุว่า Happy birthday Mister Durian Lover. Hope you are doing well up there. We miss you, but don't worry, Mommy had lots of durian for you already. แปลเป็นไทยได้ประมาณว่า สุขสันต์วันเกิด Mister Durian Lover เราคิดถึงคุณ แต่ไม่ต้องกังวล แม่มีทุเรียนให้คุณมากมายแล้ว แฟนๆ คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยว่า Happy Birthday คนบนฟ้าที่รักของน้องเบล คิดถึงนะคะ daddy ผู้โปรดทุเรียนและสตอ ในตอนนี้คุณแม่ได้กินแทนแล้ว แม้ว่าคุณพ่ออาโนจะจากโลกใบนี้ไปแล้วหลายปี แต่ว่าก็ยังคงอยู่ในใจของเบลล่าและคุณแม่เสมอเลย